ไปเพชรบูรณ์กัน ปีใหม่ไปที่ไหนกันบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เรากำลังเดินทางไปเพชรบูรณ์กันค่ะ ทริปนี้เป็นทริปปิดท้ายปี 2567 กันนะ และดีก็ได้เป็นผู้นั่งค่ะ น้องอยากให้พี่พักบ้าง อยากให้พี่ได้นั่งบ้าง น้องก็เลยเปลี่ยนเอารถน้องมา แล้วก็เป็นคนขับรถให้ เส้นทางที่เราเลือกวิ่งนั้นนั่นก็คือเส้นทางผ่านภูเขา จะบอกว่าหูอื้อตลอดทางเลย บรรยากาศเปลี่ยนแปลงแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ดูจากเสียงดีสิระหว่างที่เราเดินทางนั้นน้องสาวเป็นคนขับรถสังเกตว่ามีเพื่อนๆพี่ๆที่เขาทำเพจนะคะคล้ายๆชมรมถ่ายรูปนั้นก็จะคอยเก็บภาพเก็บบรรยากาศของรถที่เขาเดินทางกันนะคะ
นั่นไง โดนถ่ายแล้วเมื่อกี้ เพจอะไรอ่ะไม่ดูอ่ะ เพจอะไรอะรูปรถดิ สวยนะแล้วเขาถ่าย ชูสอง
เห็นน้องบอกว่าพี่เขาถ่ายภาพสวยกัน แล้วก็อยากได้รูปรถ เจ้าของเพจไหนที่ถ่ายภาพผ่านมาเจอคลิปนี้อย่าลืมส่งภาพมาให้หน่อยนะคะพูดแล้วก็อยากได้ภาพ
ไม่เมื่อกี้เขาถ่ายรถเราไง เราจะไปเอารูป
นานๆเราจะได้เป็นผู้นั่งทีก็มีแอบนั่งเผลอหลับบ้าง ระหว่างทางก็จะมีวิวจุดชมวิวตรงนู้นตรงนี้ให้เราผ่าน และเราก็แวะเก็บภาพกันนำคลิปวิดีโอนำภาพนิ่งมาฝากเพื่อนๆกัน และจุดนี้คือจุดที่เรากำลังเข้าสู่เหนือค่ะ เส้นทางที่เราจะไปนั้นก็คือเรามี plan ที่จะไปที่เขาค้อกันค่ะทุกคนไหนมีใครไปบ้าง
อื้อมากค่ะ
ทุกคนตอนนี้หูอื้อมากเลย
เพราะมันชันมากเลย
ตอนนี้แบบหูซ้ายแบบไม่ได้ยินอะไรเลยนะตอนเนี้ย
ซ้ายนะคะของหนูขวา
เหรอ
คนละฝั่ง อื้อมากเลย
ตอนนี้อยู่ตรงประตูอะไรนะเมื่อกี้
ประตูภาคเหนือเลยนะคะ
ประตูภาคเหนือ จุดเนี้ย หูอื้อมากเลยทุกคน
แต่ดูไม่
เหรอ คือตอนนี้ยังไม่กลับมาแล้วน้องสาวด้านขวาเราอะด้านซ้าย โห
ทีแรกก็หูอื้อด้านซ้าย ส่วนน้องสาวก็หูอื้อด้านขวา เดี๋ยวจะบอกว่าขับรถไปสักพักหนึ่งประมาณ 5-10 นาทีหูก็ยังอื้ออยู่เลย
โอ้ยนั่นเขานั้นหรือเปล่าที่เรามากัน
เราก็ไม่คิดว่ามันจะหูอื้อขนาดนี้ไม่ได้เตรียมหมากฝรั่งติดรถไว้ซะด้วย เวลาขึ้นเนินสูงๆเขาสูงๆอะค่ะ
ไหวก็ไม่กิน ใช่ไหมยายพร
หูอื้อหมากฝรั่งช่วยได้นะ
ก่อนเลย
เรามาถึงกันก็ประมาณเที่ยงนะคะ ก็มาทานมื้อเที่ยงที่นี่
โอ้ยละ
เหมือนเดิมค่ะ
บอกแล้วว่าไม่ต้องรับลูกค้า
ทุกคนเป็น plan ที่ไม่ได้เตรียมอะไรล่วงหน้า
เบอร์
คือหาร้านกินข้างหน้าเลย อะไรจะวีดวาดกับส้มตำขนาดนั้น
ไม่เคยกินอะเคยกินแต่ใส่ไข่เค็ม อุ้ยมีเอสด้วยเหรอ
หน้าตาแบบนี้คือใช่เลย หน้าตาส้มตำนะ และนี่ผลที่เกิดขึ้น ดูเอาละกันค่ะ อร่อยหรือไม่อร่อยดูจากภาพนะ เดี๋ยวเราไปต่อคลิปกันช่วงเย็นนะ หล่มสักเพชรบูรณ์ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่เนี่ยเป็นที่แรกของเรา วันนี้เราจะมาเที่ยวที่หล่มสักกัน Thee Danesan จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นครั้งแรกนะที่เราเคยมานอนที่นี่กัน Thee Danesan เดินทางมาถึงก็ประมาณเที่ยงเกือบบ่ายนะคะ หลังจากนั้นเราก็หาอะไรทานแล้วก็เข้าที่พักกัน แล้วก็แยกย้ายพักผ่อนตามอัธยาศัยช่วงเย็นก็มาเจอกัน Thee Danesan ก็จะมาเดินดูบ้านดูเมืองเขาสักหน่อย ช่วงเย็นของวันนี้ที่เรา plan ไว้เราจะมาเดินที่ตลาดมาดูว่าเขามีอะไรกันบ้าง จากนั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่ตลาดถนนคนเดิน ที่ที่เรามาเนี่ยก็คือเป็นครั้งแรกของพวกเราทั้งทีมเลยนะ เช่นเคยค่ะ ทริปนี้เราเดินทางมาด้วยกันทั้งหมด 5 คน มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่สวมเสื้อไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา <laughs> นั่นก็คือดีเองค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราเป็นตากล้องค่ะซะส่วนใหญ่ พูดแล้วก็มาเลย เพื่อให้ดูว่ามากันกี่คนทั้งหมด ขอออกกล้องนิดนึง ตลาดช่วงเย็นที่เราเดินณจุดนี้จะเป็นตลาดตรงที่สพอหล่มสักนั่นเองค่ะ จะบอกว่าทีแรกเราก็คิดว่าเป็นอำเภอเล็กๆนะ แต่ดูจากตลาดแล้วดูอาหารการกินแล้วเนี่ยก็ไม่แพ้หลายๆจังหวัดเลย ทั่วไปค่ะ เราก็เดินหาของกินว่ามีอะไรที่เราอยากจะกินบ้าง และสิ่งที่เราชอบที่เราเจอเราก็ไม่พลาดที่เราจะกิน นั่นก็คือเมนูของโปรดของ Thee Danesan นั่นเอง ตามคอนเซปต์เดิมเลยค่ะ ที่บ้านเราจะชอบกันแบบนี้ค่ะ ชอบเดินกินไปซื้อไปกินไป แน่นอนค่ะ ของที่เราคู่กันนั่นก็คือ หลังจากที่เราเจอไข่ปิ้งของ Thee Danesan ที่เขาชอบมากที่สุดแล้วเขาก็เจอดักแด้ก็ต้องจอดให้เขาค่ะ เมื่อก่อน Thee Danesan ก็ทานไม่เป็นค่ะ พอได้ทานครั้งแรกแค่นั้นแหละ ทุกครั้งที่เจอก็ต้องจอดให้เขาค่ะ แต่ว่าที่เห็นหลายเมนูบนถาดนี้ก็คือเขาทานอยู่อย่างเดียวนะ นั่นก็คือดักแด้เนี่ยค่ะ ตลาดก็อยู่ตรงสถานีตำรวจภูธรอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเอง พอเราเดินสำรวจตลาดเสร็จแล้วว่ามีอะไรบ้างเราก็จะเดินไปต่อกันอีกที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือถนนคนเดินหล่มสักนั่นเองที่เราจะไปกัน จากการที่คุยกันมาในรถเราก็คุยกันว่าเอ๊ะที่นี่น่ะเคยมาหรือยังเขาก็ถามว่าพี่เคยมาหรือยังพี่ก็ยังไม่เคยมา น้องสาวก็ยังไม่เคยมา สรุปแล้วก็คือเป็นที่ที่แรกที่เราเคยมากันค่ะ คนเยอะแยะพลุกพล่านดีค่ะ บอกเลยว่าที่เนี่ยไม่ธรรมดา ว่าแล้วพี่ทีเห็นป้ายรักหล่มสักพี่ทีก็เดินเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะ พูดถึงนะถ้าหากว่าเรามีโอกาสถ้าเป็นไปได้เราก็อยากไปทุกจังหวัดของประเทศไทยนั่นแหละ ร้านค้าถนนคนเดินของหล่มสักที่เนี่ยเยอะมากๆ ทีแรกที่เราขับรถผ่านช่วงกลางวันนะเราก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไร มันก็น่าจะแบบเหมือนทั่วไป แต่พอช่วงเย็นเรารอร้านเปิดนะ เราก็มาเดินดูโอ้โห ร้านค้าเยอะมาก น่าเดินค่ะทุกคน คิดว่าเล็กๆ ไม่เล็กแล้วงานนี้ จากการประเมินมองสายตา เบื้องต้นนั้นมองแล้วสุดลูกหูลูกตาจริงๆ ว่ามันยาวมากเส้นทางเนี้ย ที่เราจะต้องเดินชมเดินดูกันยาวเลยค่ะ แน่นอนค่ะ Thee Danesan เขาชอบเดินดู ที่ไหนที่เรามาครั้งแรกก็มักจะตื่นเต้นเสมอค่ะทุกคน Thee Danesan เขากำลัง enjoy กับการกินไข่ปิ้งนะ ไข่ปิ้งร้อนๆเนี่ยแหละค่ะ การเดินเล่นของเรา เดินชิลๆสบายๆหาของกินไปเรื่อยๆค่ะ ติดลม ตลอดเส้นทางนั้นก็มีจุดให้เราถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลยนะ เรียกได้ว่าก็เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดเหมือนกันเลย ก็จะมีจุดหลักจุด point จุดสวยงามให้เก็บภาพเก็บบรรยากาศให้มาชมกัน เทศบาลหล่มสัก บอกเลยว่าไม่ใช่เพียงแค่เส้นยาวนะที่เราต้องเดินนะ มีแยกออกไปอีกโซนหนึ่งแต่ละโซน เดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะ ไทยหล่มสักนี้น่ารักกันทุกคนเลยค่ะ คนที่ฟินนั่นก็คือ Thee Danesan นั่นเอง เก็บภาพบรรยากาศไปฝากค่ะ ถนนคนเดินไทยหล่มให้รู้ว่าเรามาที่นี่ Thee Danesan เนี่ยนะ เวลาคุณยายเขาถ่ายภาพหรือว่าเก็บบรรยากาศนะ Thee Danesan ก็จะวิ่งเข้าเฟรมไปทุกเฟรมเลย เรียกได้ว่าหมูเด้งประจำทีมเรานั่นเอง มุมนี้ก็สวยค่ะ มุมนี้ที่หลาย ๆ คนเข้ามาถ่ายเรามองเห็นพอดีเราก็เลยอ่ะสักหน่อยเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ เสียงเสริงนี้ใกล้จะไปหมดแล้วค่ะทุกคน มีหลายโซนหลายกิจกรรมให้เราแวะเข้าไปชมมาก โซนที่พิธีกำลังเดินเข้าไปนั้นก็คือโซนพิพิธภัณฑ์หล่มสักนั่นเองค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่แสดงสินค้าต่างๆ ของชาวหล่มสักซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำหล่มสัก แล้วก็มีดนตรีให้เราฟังด้วยนะ เก็บบรรยากาศโดยรอบมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ตามนี้เลยพิพิธภัณฑ์หล่มสักไทยหล่มนั่นเอง แต่ละจุดเราจะแวะเข้าสักหน่อยนะ เราไม่สามารถอยู่นานได้เพราะว่าเส้นทางมันยาวไกล Thee Danesan เนี่ยนะ ก็เดินไปสนุกไปเต้นไปของเขานั่นแหละ แล้วก็เดินเกาะไหล่คุณยาย มาถึงครึ่งทางกันแล้วค่ะทุกคน ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ที่เคยมาแล้วน่ะช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ เล่าให้เราฟังหน่อยว่าเคยมากี่ครั้งแล้ว ตามเสื้อเลยค่ะ ไทยหนองคายเดินไปไหนก็เกาะไหล่กันไป พิธีเกาะคุณยาย พิธีเกาะคุณน้าน้าเกาะหลานก็ไปกันเป็นทีมแบบนี้แหละ ระหว่างทางเริ่มมีล้าเริ่มมีร้อนแล้วค่ะ ทุกคนจากอากาศเย็นๆนะ จุดที่เราเดินเขาก็เรียกว่าถนนคนเดินไทยหล่มนี่แหละค่ะ ตามป้ายนี่เลย แต่เอ๊ะ เรามาไทยหล่ม สังเกตเสื้อก็มาเป็นไทยหนองคาย เขารู้เลยว่าเรามาจากไหนกัน เดินชิวๆดูของสบายๆกันเนี่ย ได้แค่ครึ่งทางนะทุกคน ขอออกกล้องหน่อยนะ เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ามาเดินถนนหล่มสัก ถนนคนเดินไทยหล่ม นานๆจะมีโอกาสได้เซลฟี่กับคุณแม่ที ขอเข้าไปซบไหล่หน่อยแล้วกัน จุดนี้ทีแรกเราเดินผ่านไปแล้วนะ ตรงสะพานสีขาวอ่ะทุกคนมองเห็นไหมคะที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเราจะเดินวนกลับไปที่เนี่ยค่ะ ตรงสะพาน อย่างที่บอกแหละ เราพลาดไม่ได้ สักหน่อยน่ะ ขอแวะหน่อยเนี่ยค่ะ เรากำลังเดินขึ้นไปกัน เมื่อก่อนจะมีคำพูดที่ว่าเสียดายน่าจะแวะไปตรงนี้นิดนึงไม่น่าผ่านเลย เนื่องจากว่าพอเดินไปสักพักเรามีความรู้สึกว่าเราเริ่มเหนื่อยเราก็ไม่อยากเดินต่อ หลังจากนั้นทุกครั้งที่เราไปเที่ยวเราก็จะเดินทุกจุดทุกซอกทุกมุมทุกครั้งที่เราไปเราก็จะไม่พลาดสิ่งนี้ แล้วจะไม่มีคำว่าเสียดายจังไม่ได้ไปจุดนั้น เสียดายจังไม่ได้ถ่ายจุดนี้ เพราะเราเก็บมาหมดทุกมุมทุกซอก ผ่านบรรยากาศที่มีชาวพี่น้องไทยหล่มนะคะ เขาก็เต้นออกกำลังกาย จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายที่เรามาเดินกันคือตลาดริมน้ำไทยหล่ม จุดนี้แหละมีขนมจีนอร่อยมาก ทีแรกนะก็เกือบจะไม่ทาน น้องสาวบอกว่าสักหน่อยไหมพี่ ลองดู เราก็เลยบอกว่าโอเคก็ได้ ดูหน้าตามันก็น่าทานดีนะ พอมาทานแล้วนะ บอกได้เลยว่า ไม่ผิดหวัง รสชาติใช้ได้เลยค่ะทุกคน ขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำปลาร้าบอกได้คำเดียวว่ารสชาติโหน่งมาก เนี่ยเขากำลังทำเหล็กกันอยู่ เป็นการตีแผ่นเหล็กค่ะ วิธีการทำแบบนี้เราก็ไม่เคยเจอของจริงนะ ส่วนมากเจอแต่ในทีวีในละคร ทีแรกก็เดินผ่านไปแล้วน้องสาวบอกว่าพี่เห็นไหมเออมันก็น่าดูดีนะเราก็ไปยืนชมมาสักพักหนึ่งก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ ปิดท้ายด้วยการเข้าเลข7ของ Thee Danesan นั่นเอง ก่อนเข้าที่พักแวะสักหน่อย ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะ ทริปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย